เขาได้เคยประกาศเอาไว้อย่างชัดเจนว่าเมื่อเขาเข้ามารับตำแหน่งในวันแรกหรือว่าแม้แต่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรก สี่สิบแปด ชั่วโมงแรก ซึ่งประเด็นเหล่านี้สื่อก็ได้มีการถามโดนัลด์ทรัมป์เหมือนกันว่าคุณจะทำอะไรอย่างไรบ้างเนี่ยนะคะ ปรากฏว่าเขาบอกว่าเขาจะมีการ ยกเลิกนโยบายปรับเปลี่ยนนโยบายหลายอย่างที่ไบเดนได้เคยทำเอาไว้ เรียกว่าทุบทำลายสถิติเป็นร้อยเรื่องเลยทีเดียวเนี่ยนะคะ โดยทรัมป์ได้กล่าวกับ เอ็น บี ซี News ค่ะ เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ ตามเวลาของอเมริกาว่าเขาจะลงนามคำสั่งฝ่ายบริหารทันทีค่ะ หลังจากเข้ารับตำแหน่งในวันจันทร์ โดยไม่ได้ระบุว่าจะมีทั้งหมดกี่เรื่อง แต่เขาบอกว่าเขาจะทุบสถิติเลยนะคะ เอ็น บี ซี ก็เลยถามว่าที่ว่าจะทุบสถิติเนี่ยเกินร้อยไหมคะ ทรัมป์ก็บอกว่าอย่างน้อยก็ประมาณนั้น คือเรียกว่าจะเป็นร้อยเรื่องเลยนะคะ คาดว่าทรัมป์จะลงนามคำสั่งยกเลิกหลายนโยบายที่คืบหน้าในสมัยของโจไบเดนค่ะ ซึ่งสิ่งที่ทำให้คำมั่นว่าจะทำตั้งแต่วันแรก รวมไปถึงโครงการเนรเทศผู้อพยพจำนวนมากด้วยนะคะ โดยเขาให้สัมภาษณ์กับทางสำนักข่าว เอ็น บี ซี News ในการให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์ว่าการขับคนลักลอบ การเอ่อเอาคนลักลอบเข้าเมืองออกเนี่ยจะเริ่มต้นเร็วที่สุด ผมบอกไม่ได้ว่าเมืองใดบ้าง เพราะว่าเหตุการณ์กำลังเปลี่ยนแปลง และไม่คิดว่าเราอยากจะพูดว่าเมืองไหนคุณต้องไปเห็นด้วยตัวเองนะคะ ด้านเว็บไซต์ของ Time ก็รายงานว่าทรัมป์ได้มีการบอกกับสมาชิกวุฒิสภาพรรครีพับลิกันค่ะว่าเขากำลังเตรียมออกคำสั่งฝ่ายบริหารราวร้อยฉบับด้วยกันในวันแรกของการเป็นประธานาธิบดีนะคะ ตั้งเป้าแก้ไขกฎหมายที่ออกในสมัยรัฐบาลประธานาธิบดีโจไบเดนอย่างรวดเร็ว ทีนี้เว็บไซต์ของ Time ก็เลยได้มีการรวบรวมข้อมูลค่ะ สรุปข้อมูลว่ามาดูซิว่าเอ๊ะในก่อนหน้านี้ที่ทรัมป์ได้มีการหาเสียงแล้วก็ท่าทีของเขาเนี่ยมันจะมีเรื่องไหนบ้างนะที่มันจะเกิดขึ้นอย่างทันทีเมื่อเขามารับตำแหน่งซึ่งแน่นอนเมื่อกี้พูดเอาไว้แล้ว นั่นคือเรื่องของการเนรเทศแล้วก็เรื่องของการปิดพรมแดนนะคะ เว็บไซต์ของ Time ก็ได้มีการรวบรวมมาได้ทั้งหมดเนี่ยประมาณ หกเจ็ด เรื่องด้วยกัน เรื่องแรกเขาบอกว่าน่าจะเกิดขึ้นทันทีนั่นก็คือการปิดพรมแดนค่ะ แล้วก็ห้ามการเดินทางอีกครั้งหนึ่ง โดยทรัมป์มีแผนที่จะยกเลิกแผนขออภัยมีแผนที่จะยกเครื่องการตรวจคนเข้าเมืองและเขาก็เคยพูดเอาไว้ว่าจะปิดพรมแดนภาคใต้ห้ามการเดินทางอีกครั้งหนึ่งรวมถึงระงับการขอลี้ภัยเข้าสหรัฐอเมริกา ทั้งหมดนี้จะทำโดยการออกคำสั่งฝ่ายบริหารทันทีค่ะ หลังพิธีสาบานตนเข้ารับตำแหน่งเสร็จสิ้นอันนี้เป็นประเด็นแรก ประเด็นที่สองที่คิดว่าทรัมป์น่าจะทำทันทีก็คือการเนรเทศครั้งใหญ่ค่ะ แล้วก็ยุติการให้สัญชาติด้วยการเกิด หมายความว่าไงหมายความว่าก่อนหน้านี้เนี่ย คนที่ลักลอบเข้าเมืองแล้วมาคลอดลูกที่อเมริกา ก็จะได้เป็นพลเมืองอเมริกันโดยอัตโนมัติ แต่ทรัมป์จะยกเลิกนโยบายนี้ค่ะ โดยนอกจากนั้นเรื่องของการเนรเทศนะคะ ทรัมป์เนี่ยเขากล่าวว่าเขาตั้งใจจะปฏิปฏิรูปการเนรเทศ เรียกว่าเป็น ปฏิวัติเลยนะปฏิวัติการเนรเทศครั้งใหญ่ที่สุดเลยนะคะเป็นปฏิบัติการครั้งใหญ่ที่สุดขออภัยใช้คำผิดเป็นปฏิบัติการครั้งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ของอเมริกาและจะทำในวันแรกในการเข้าทำงานที่ทำเนียบขาวด้วยโดยจะเน้นไปที่การโยกย้ายอาชญากรคนที่เพิ่งข้ามพรมแดนเข้ามาและก็คนที่ถูกศาลสั่งเนรเทศนะคะโดยภายใต้ระบบของทรัมป์ที่เข้ามารับตำแหน่งตรงนี้จะมีการบังคับใช้กฎหมายของรัฐบาลกลางหลายส่วนนั้นจะถูกย้ายไปเป็นหน้าที่ของตรวจตรวจของตรวจคนเข้าเมืองแล้วก็ยกเลิก ซี บี พี วัน ค่ะซึ่งเป็นแอปพลิเคชันตรวจคนเข้าเมืองที่ออกมาใช้ในสมัยไบเดนเขาก็จะมีการยกเลิกด้วยนอกจากนี้เขายังได้เคยลั่นวาจานะคะว่าจะยุติการให้สัญชาติด้วยการเกิดก็อย่างที่อธิบายไปเมื่อสักครู่นี้นะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยเด็กที่เกิดจากคนที่ลักลอบเข้าเมืองก็จะได้เป็นพลเมืองของอเมริกันใช่ไหมคะแต่ว่าถ้าหากว่าเขายกเลิกตรงนี้เข้ามาหมายความว่าเด็กที่เกิดจากคนลักลอบเข้าเมืองนั้นจะไม่ได้เป็นพลเมืองของอเมริกันค่ะโดยคาดว่าความเคลื่อนไหวนี้ก็น่าจะถูกท้าทายทางกฎหมายหลายอย่างเลยทีเดียวนะคะนี่เป็นประเด็นที่สองประเด็นที่สามก็คือสิ่งที่เขาบอกว่าเขาจะทำทันทีก็คือเรื่องของการอภัยโทษจากเหตุการณ์ หก มกราคมนั่นก็คือเหตุการณ์การจลาจลบุกรัฐสภาจากคนที่ไม่เห็นด้วยกับคนที่โดนปลุกปั่นนะคะในตอนที่ทรัมป์แพ้การเลือกตั้งในยุคนั้นล่ะค่ะโดย นี่เป็นคำสัญญาที่เรียกว่าเป็นเป็นส่วนตัวมากที่สุดอย่างหนึ่งของทรัมป์เลยนะคะที่เขาบอกว่าเขาจะอภัยโทษให้กับคนที่ถูกดำเนินคดีในการจลาจลบุกรัฐสภาเมื่อวันที่ หก มกราคมปี สองพันยี่สิบเอ็ด พอเขาที่บุกเข้าไปเพราะว่าไม่เห็นด้วยกับการที่ทรัมป์แพ้การเลือกตั้งแล้วก็พ่ายแพ้กับโจไบเดนนั่นเองนะคะโดยทรัมป์พูดเสมอว่าเขาจะทำเรื่องนี้อย่างรวดเร็วอภัยโทษให้กับผู้ต้องคดีอาญาหลายคนจากจำนวนกว่า หนึ่งพันห้าร้อย คนค่ะโดยเขากล่าวว่าเขาจะทำเรื่อง หก มกราก่อน บางทีนี่อาจจะทำตั้งแต่ เก้า นาทีแรกเลยนะคะ เรียกว่าแบบเข้ามาปุ๊บเนี่ยจะทำเรื่องนี้ก่อนอันดับแรกเลยนะคะ โดยทรัมป์ได้เปิดเผยกับไทม์ในเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาว่ารัฐบาลของเขาจะทำอะไรในช่วง ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบแปด ชั่วโมงแรกแล้วเขาบอกเนี่ยเรื่องนี้จะเป็นเรื่องแรกๆที่จะทำตั้งแต่ เก้า นาทีแรกเลยเนี่ยนะคะ ซึ่งแน่นอนว่าการกระทำของเขาได้รับเสียงวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักหน่วงค่ะ ประเด็นที่สี่ น่าจะเกิดขึ้นก็คือเรื่องของการยุติสงครามรัสเซียยูเครนค่ะ โดยระหว่างการหาเสียงนะคะ เขาก็พูดหลายครั้งนะคะว่าเขาจะยุติสงครามระหว่างรัสเซียกับยูเครนก่อนรับตำแหน่งด้วยนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยในการแถลงข่าวครั้งหนึ่งเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมานะคะ ผู้สื่อข่าวก็ถามว่าเขาจะแก้ไขความขัดแย้งรัสเซียยูเครนได้เร็วแค่ไหน ทรัมป์ก็ตอบว่าหวังว่าจะจบได้เร็วก่อน หก เดือนนะคะ นี่ก็เป็นความคาดหวังของเขา ประเด็นที่ห้าเรื่องของการยุติบังคับใช้ยานยนต์ไฟฟ้าแล้วก็นโยบายที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกรีนเรื่องของความยั่งยืนนะคะเพราะว่าทรัมป์เป็นคนที่ไม่ไม่เห็นด้วยกับเรื่องราวของโลกร้อนเลยนะคะไม่เชื่อในทฤษฎีนี้นะคะโดยทรัมป์บอกว่าในวันแรกของการทำงานเขาจะยกเลิกนโยบายที่เกี่ยวกับสภาพอากาศหลายฉบับที่ออกโดยรัฐบาลไบเดนนะคะอย่างเช่นในยุคของไบเดนเนี่ยมีเรื่องของนโยบายที่จะต้องบังคับใช้รถยนต์ไฟฟ้าทรัมป์บอกว่าเดี๋ยวผมเข้ามาผมจะยกเลิกนโยบายนี้ไม่บังคับนะคะว่าจะต้องใช้รถไฟฟ้าเท่านั้นซึ่งทรัมป์เนี่ยได้พูดในการหาเสียงก่อนหน้านี้นะคะว่านโยบายเหล่านี้เป็นส่วนหนึ่งของการหลอกลวงสีเขียวใหม่ก็คือเขาไม่เชื่อไม่เชื่อในทฤษฎีนี้เลยแล้วเขาบอกว่าคนที่พูดเรื่องโลกร้อนคนที่พูดเรื่องของพลังงานสะอาดเรื่องกรีนเรื่องความยั่งยืนเนี่ยมันเป็นทฤษฎีที่หลอกลวงนะคะและเป็นเป็นทฤษฎีที่จะไปทำร้ายผู้ผลิตพลังงานชาวอเมริกันกับครอบครัว เนี่ยเขามองว่ามันจะไปกระทบกับคนอเมริกันจำนวนมากเพราะฉะนั้นเขาจึงไม่เชื่อในเรื่องเหล่านี้นะคะคำสั่งของฝ่ายบริหารที่เขาจะออกตั้งแต่วันแรกนั้นน่าจะเน้นไปที่การยกเลิกกฎหมายการผลิตพลังงานฟอสซิลยกเลิกการบังคับใช้รถยนต์ไฟฟ้าในขณะเดียวกันเขายังให้คำมั่นว่าจะขยายการขุดเจาะน้ำมันในประเทศด้วยนะคะแล้วก็ยกเลิกคำสั่งห้ามขุดเจาะนอกชายฝั่งของรัฐบาลปัจจุบันนะคะคืออะไรที่ทำขึ้นมาเพื่อเน้นไปที่เรื่องของสีเขียวเรื่องความยั่งยืนทรัมป์บอกยกเลิกให้หมดนะคะ <laughs> จะกลับไปใช้พลังงานฟอสซิลเหมือนเดิมขุดเจาะน้ำมันก็จะขุดเจาะให้มากขึ้นกว่าเดิมด้วยนะคะประเด็นที่หกค่ะยกเลิกระเบียบรัฐบาลกลางค่ะเพื่อเป็นการลดค่าครองชีพให้กับคนอเมริกันนะคะโดยเขาให้คำมั่นสัญญาว่าจะขจัดระเบียบของรัฐบาลกลางจำนวนมากที่เขามองว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้ราคาสินค้าและบริการสูงขึ้นแล้วก็มอบหมายหน้าที่นี้ให้กับอีลอน มัสก์แล้วก็วิเวกรามาสวามีนะคะ ให้บริหารกระทรวงประสิทธิภาพรัฐบาลหรือว่า ดอช เนี่ยค่ะเพื่อลดกฎระเบียบแล้วก็ลดขนาดของรัฐบาลกลางและเขาก็หวังว่าให้คนเก่งคนมีความสามารถเข้ามาบริหารตรงนี้เนี่ยเข้ามาจัดการตรงนี้ก็น่าจะทำให้เรื่องของค่าครองชีพของคนอเมริกันดีขึ้นนะคะประเด็นที่เจ็ดเรื่องของการเกี่ยวข้องกับคนข้ามเพศ แอล จี บี ที ซึ่งก็เป็นสิ่งที่ทรัมป์ไม่ชอบไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้เลยไม่ยอมรับกับความหลากหลายทางเพศเลยเนี่ยนะคะทรัมป์ประกาศปกป้องสิทธิสตรีตั้งแต่วันแรกที่ทำหน้าที่โดยการห้ามหญิงข้ามเพศแข่งขันในกีฬาของผู้หญิงนะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้ก็อาจจะมีกีฬาบางชนิดนะคะหรือว่าหลายชนิดเนี่ยก็เหมือนกับสามารถที่จะให้หญิงข้ามเพศไปแข่งกีฬากับผู้หญิงได้นะคะซึ่งก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์กันว่าจริงๆถึงแม้ว่าจะแบบมีการแปลงเพศมาแล้วเป็นเป็นหญิงแล้วเป็นหญิงข้ามเพศแล้วเนี่ยแต่โดยสรีระโดยฮอร์โมนโดยอะไรมันก็มีความเป็นผู้ชายมันก็ไม่ควรจะมาแข่งกันแต่ว่ากีฬาบางประเภทก็สามารถก็อนุญาตให้มีการแข่งได้แต่ทรัมป์บอกว่าจะยุติเรื่องนี้ทันทีนะคะแล้วก็นอกจากนั้นเนี่ยจำได้ไหมคะเราเคยมาเล่าให้กันฟังเนี่ยนะคะว่า ทรัมป์เนี่ยจะห้ามคนข้ามเพศเข้ารับราชการในกองทัพด้วยนะคะแล้วนี่ก็จะเป็นสิ่งที่จะเกิดขึ้นนะคะโดยทรัมป์ก็ย้ำว่าภายใต้รัฐบาลของทรัมป์นโยบายทางการของรัฐบาลสหรัฐจะมีแค่สองเพศเท่านั้นคือหญิงกับชายเพศอื่นไม่ยอมรับนะ <laughs> นี่เรียกว่าถอยหลังกลับไปเลยนะ นี่ ถอยหลังกลับมามากกว่าบ้านเรานี่บ้านเรานี่กำลังจะสมรสเท่าเทียมกันแล้วนะคะยี่สิบสามมกราคมเนี่ยนะแต่ทรัมป์บอกไม่ สหรัฐจะมีแค่ชายกับหญิงเท่านั้นเราไม่ยอมรับกับความหลากหลายทางเพศ <laughs> นะคะโดยทรัมป์ก็ยังส่งสัญญาณเรียกประชุมคณะกรรมการอาหารและยาของอเมริกาหรือว่า เอฟ ดี เอ ด้วยค่ะเพื่อทบทวนว่าฮอร์โมนที่ใช้กับบุคคลข้ามเพศนั้นเกี่ยวข้องกับพฤติกรรมรุนแรงหรือไม่นะคะคือยังมีมายาคตินะคะว่า คนที่ใช้ฮอร์โมนเหล่านี้เนี่ยจะนำไปสู่ความรุนแรงจะนำไปสู่ปัญหาอะไรหลายอย่างนานามากมายนี่ก็เป็นทัศนคติของเขาซึ่งมีผลกับนโยบายของอเมริกาด้วยแล้วก็ประเด็นสุดท้ายค่ะที่คิดว่าน่าจะเกิดขึ้นหลังเขาเข้ารับตำแหน่งทันทีก็คือตัดงบประมาณโรงเรียนที่ผลักดันเรื่องโวกค่ะนะ เรื่องโวกเนี่ยเป็นสิ่งที่ ก่อให้เกิด เสียงวิพากษ์วิจารณ์กันอย่างมากมายแล้วก็ในหลายๆสถานการณ์ก็เหมือนกับทำให้ได้เห็นแล้วว่าเอ้ยจริงๆแล้วไอ้ไอ้การขับเคลื่อนเรื่องของโวกเรื่องความเท่าเทียมเนี่ยมันไม่สามารถจะตอบโจทย์ได้ได้ได้ในทุกเรื่องหรือบางเรื่องอาจจะส่งผลกระทบด้วยซ้ำไปแล้วทรัมป์ก็ไม่ได้เป็นคนที่เห็นด้วยกับเรื่องของความหลากหลายไม่ได้ยอมรับกับความหลากหลายด้วยเห็นได้จากเมื่อสักครู่นี้กรณีของ แอล จี บี ที เรื่องของเพศเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นโวกที่มีกระแสของการขับเคลื่อนเรื่องความหลากหลายเรื่องความเท่าเทียมเนี่ยเขาก็ไม่เห็นด้วยกับเรื่องนี้อยู่แล้วเพราะฉะนั้นเขาก็แสดงจุดยืนว่าเขาก็ไม่เอานโยบายการศึกษาโรงเรียนไหนที่ผลักดันนโยบายกับเรื่องของการเคารพเชื้อชาติเรื่องโวกเรื่องอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาจะตัดงบประมาณโรงเรียนเหล่านั้นทันทีค่ะรวมถึงยกเลิกข้อกำหนดด้านความหลากหลายครอบคลุมและไม่แบ่งแยกหรือว่านโยบาย ดี อี ไอ นะคะเขาก็จะ ยกเลิกข้อกำหนดเหล่านี้นะคะของรัฐบาลกลางโดยอ้างว่ามันเป็นการสร้างความแตกแยกแล้วก็เป็นอันตรายต่อเอกภาพของชาติด้วยนะคะซึ่งแน่นอนว่านโยบายนี้จุดยืนนี้ของเขาก็จะถูกต่อต้านอย่างหนักแน่นอนนะคะจากกลุ่มนักสิทธิมนุษยชนแล้วก็กลุ่มที่ เคารพเรื่องของความหลากหลายแล้วก็เรียกร้องเรื่องของความเท่าเทียมเนี่ยแน่นอนก็ต้องโดนต่อต้านเนี่ยนะคะแต่ว่าใครจะทำอะไรได้ล่ะในเมื่ออำนาจมันอยู่ในมือของโดนัลด์ทรัมป์แล้วเนี่ยนะคะ